เฮ้ยบอสอยู่โคตรไกลเลย
เติมเงินซื้อสัตว์ขี่แบบพี่มิจ้าน้องสาว ร้าน Roblox Shop TH มี ID บวก pass rate 6-7 และแบบกลุ่ม rate 4.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สัตว์เลี้ยงน่ารักจังเลยครับ
เติม Robux ซื้อสิ ร้านมารุช็อป ID บวก pass rate 7 แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ชุดสวยปะล่ะ คนรวยเขาเติมซื้อชุดกันครับ ร้านคนบัก ID บวก pass rate 6 แล้วก็แบบกลุ่ม rate 5-7 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ใน map All Star Tower Defense นั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงอัปเดต ที่มีเข้ามาเมื่อวันจันทร์นั่นเองนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะพูดแบบย่อยๆให้ฟังกันก่อนนะครับผม มี Story Mode ใหม่นะครับมี เนื้อเรื่องเสริมใหม่นะครับผม มีตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็มีการ buff ตัวละครนะครับและสิ่งสุดท้ายก็คือมี game pass นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดลึกกันเลยนะครับสิ่งแรกนะครับที่พี่จะเอามาพูดก่อนก็คือเจ้า game pass นั่นเองนะครับผม game pass นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ก็ราคา300 Robux นั่นเองนะครับสิ่งที่ เขาเรียกว่า บวกนะครับหรือก็คือน้องซื้อมาแล้วน้องจะได้อะไรบ้างนะครับก็ อย่างแรกนะก็คือเพชรนะครับน้องจะเข้าเกมมาทุกวันเนาะทุกวันนะครับก็เนี่ยหลังหมด3ชั่วโมงเนี่ยนะครับจะมีเพชรรายวันให้นะครับเราจะได้เพชรตรงนั้นคูณ2นั่นเองนะครับผม ต่อมาครับผมเราจะมีเขาเรียกว่ายานพาหนะอันใหม่ครับของเฉพาะคน VIP หรือก็คือคนมีตังค์นะเนาะก็นี่ครับผมเป็นเก้าอี้สีทองนะครับเหลืองอร่ามนะครับนี่ปิ๊ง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 ส่วนตัวไม่ได้ชอบนะครับแต่ถ้าใครแบบชอบก็ชอบไปนะแล้วแต่คนเนาะเนื่องจากตัวละครพี่เป็นตัวใหญ่นะมันก็เลยแบบเกยๆอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยแบบไม่สวยเลยนะฮะสำหรับพี่ และสิ่งต่อมาครับผมก็คือแชทนะครับผมจะมี VIP ขึ้นข้างหน้าเห็นไหมนี่ เห็นไหม VIP ขึ้นข้างหน้าคำว่า VIP ขึ้นข้างหน้า นี่ครับเห็นไหม คนอื่นจะไม่มีนะครับคำว่า VIP เนาะแท็กนี้นะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับผม เขาเรียกว่าไอ้ตรง AFK นะครับตรงนี้นะ ฟรี gem ฟรี coin นะครับที่เราต้อง AFK 8 นาทีเนาะแล้วเราจะได้เพชรนะครับทุกทีเนี่ยจะเป็นพรีเมียมนะครับที่จะได้คูณ2นะครับก็คือทุกที่เราเข้าไป on เนี่ย8 นาทีจะได้5เพชรเนาะตอนนี้กลายเป็น10เพชรแล้วนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ซื้อ game pass นะครับผม ถ้าไม่ซื้อก็5เม็ดเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับใครที่ควรจะซื้อนะครับ สำหรับ game pass นี้ก็คือพวกที่ชอบ AFK ครับ คนที่แบบไม่ค่อยเล่นนะครับเน้น ยืนนิ่งๆในบ่อ ถ้าเป็นหลักนะครับก็เติมไปเลยนะอันนี้คุ้มแน่นอนนะครับซึ่งแม่งถาวรนะ แม่งคุ้มมากแต่ไอ้ พรีเมียมเนี่ย ต้องเติมทุกวันไอ้ทุกเดือนนะครับซึ่งแม่งไม่คุ้มเลยนะครับสิ่งต่อมานะครับผมที่เราจะพูดก็คือโหมด story นะครับผมก็คือโหมดเนื้อเรื่องอันใหม่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราตัดเข้าไปตรงข้างในเลยเนาะ โอเคเรามาถึงแล้วก็สำหรับเนื้อเรื่องนะครับนี่ก็เป็นเรื่องใหม่เนาะก็เป็นเกี่ยวกับไททันนั่นเองนะครับอันนี้พี่ก็ลงจบไปแล้วนั่นเองนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเช่นเดียวกันนะครับคนไหนนะครับที่เน้นโซโล่เล่นคนเดียวนะครับไปดูคลิปตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะแปะรูปไว้นี่น้องก็ไปหาคลิปดูนะรูปหน้าตาเป็นนี้นะครับและถ้าน้องยังไม่จุใจนะครับแบบพี่ลงแค่อันเดียวเองทำไมไม่ลงให้มันหมดนะครับมี live stream นะครับที่ลงตั้งแต่อันแรกยันอันสุดท้ายนะครับอยู่ขวามือตรงนี้เนาะโอเคน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูโหมด เนื้อเรื่องอีกอันหนึ่งครับเนื้อเรื่องเสริมอีกอันหนึ่งนะ อ่ะเราก็มาถึงแล้วเจ้าโหมด Trial Mode นะไม่รู้ว่าถูกอ่านถูกหรือเปล่านะครับก็มีเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผมก็วิ่งขึ้นมาเลยนะครับแต่ถ้าคนจะขึ้นไปนะครับก็แนะนำว่าเวล35นะครับผมถึงจะขึ้นไปได้นะอันนี้คือของเก่านะครับเราชนะแล้วเราจะได้วิทนั่นเองนะครับอันนี้คลิปนี้ต้องบอกก่อนนะว่าพี่ไม่ได้เอามาลงนะสำหรับดันนี้ไอ้ดันไอ้ Trial 1เนี่ยคือพี่ไม่ได้ทำไว้ให้เนาะ ส่วนอันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้นะครับสำหรับการลงโซโล่นะครับสำหรับอัน2นะก็มีขีดจำกัดก็คือเวล35นะครับผม ลงเสร็จจะได้อะไร บอกก่อนนะครับว่าได้เจ้าคีรันเองนะครับผมนี่ นะครับเดี๋ยวพี่ก็ทำคลิปออกมาให้นะครับส่วนไอ้ไททันเนี่ยเราลืมพูดไปก็คือได้ยานขี่ไททันเนี่ย นี่กบตับปะน้อยเรา ก็ถ้าไปดูคลิปนั้นก็จะเห็นอยู่แล้วเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อเรื่องต่างๆเนาะ ก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่อง ตัวละครนะครับที่พี่หาได้ทั้งหมดนะครับก็คือ7ตัวนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเอามารีวิวนะครับ7ตัว เราพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือตัวละครที่ถูก buff นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรา คงไล่ให้ไม่หมดนะ พี่ขอพูดแบบ ง่ายๆแล้วกันนะครับมีจิโกะนะครับผมที่ถูก buff นะครับ buff damage นะ ส่วนอีก2ตัวนะครับที่ถูก buff เด่นๆก็คือไรยางามินะครับและก็ทันชิโร่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปลงให้หลัง รีวิวตัวละคร7ตัวเสร็จนะครับตัวละครใหม่เนาะไอ้2ตัวนี้พี่จะเอามารีวิวนะครับส่วนตัวที่เหลือนะครับเช่นตัว หนวดขาว คิรัวซาเนสึอะไรต่างๆนานาเนี่ยพวกเนี้ยมันเพิ่มแค่ damage ครับไม่ได้เพิ่มอะไรขึ้นมาเลยนะครับอย่างเช่นคิรัวบวก damage 15นะครับ จากตอนแรกแบบต่อย170ก็บวกไป15เป็น185ซึ่ง ก็ไม่รู้จะรีวิวทำไมก็แค่บวก damage พี่ก็เลยพูดเอานะครับน่าจะง่ายกว่าพี่ก็เลยดึงตัวที่ถูก buff มาแล้วเด่นๆนะ2ตัวนะครับเห็นได้ชัดเจนมากๆก็คือทันจิโร่กับไรนั่นเองก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปเลยเนอะตัดเข้าไปดูเลยเนาะเดี๋ยวหลายๆคนคงอยากเห็นนะว่ามีตัวอะไรใหม่มั่งนะแต่บางคนอาจจะเห็นจากหน้าปกหรือดูช่องอื่นแล้วก็ตามนั้นครับผมโอเคเดี๋ยวเรารีวิวแบบละเอียดนะอ่านข้อมูลเอานะครับถ้าคนไหน ฟังไม่รู้เรื่องนะเดี๋ยวพี่จะเขียนข้อมูลไว้แปะทางขวามือข้างล่างให้นะครับ กัสครับก็เป็นตัวเรื่องที่มาจากเบอร์เซอร์เกอร์นะต้องบอกว่ากัสตัวนี้เป็นตัว4ดาวนะครับที่ ค่อนข้าง ต้องบอกว่ากากเลยแล้วกันต้องพูดงี้นะครับนี่ก็คือเวล1ของเขานะครับ stat 30นี่ครับราคาก็450ครับอัพ1ขั้นครับผมเพิ่ม damage นะครับ เพิ่มระยะแค่นั้น และอัพอีก1ขั้นครับผมก็จะเปลี่ยนอาวุธนะเป็นธนู เขาเรียกว่าหน้าไม้คู่ใจของเขานั่นเองนะครับผมที่ติดอยู่ตรงแขนนะครับผม อัพอีก1ขั้นครับก็เป็นแค่บวก damage เพิ่มนะครับ และขั้นสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น cannon ครับ เป็นปืน ไม่สิเป็นมือติดปืนระเบิดเนาะนี่เดี๋ยวเราให้ดูนะครับซึ่งตัวนี้4ดาว มาใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ดีเลยนะครับต้องพูดว่าไม่ดีเลยนะครับผมราคาก็สูงนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู ตี โจ ตีฮิตเดียวนะ โจ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เนซึโกะครับผมเนซึโกะนะครับหลายคนก็สงสัยนะครับว่าทำไมมันไม่ตีนะ เดี๋ยวเราให้ดู stat กันก่อนละกันนะครับเนซึโกะนะครับเป็น4ดาวเนาะราคาเริ่มต้นที่900นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยราคามัน700แต่ถ้าก่อนหน้านี้ก็คือ500ครับแล้วโดน nerf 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 ราคาแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เราก็เดี๋ยวจะตีให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวหลายคนว่าเอ้ยพี่ทำไมมัน ไม่เห็น มีอย่างที่พี่บอกเลยก็คือเจ้าเนซึโกะนะครับจะตีก็ต่อเมื่อ มีสถานะติดเลือดไหลนั่นเองนะครับก็คือ monster เนี่ยติดเลือดไหลเมื่อไหร่นะครับมันก็จะทำงานนั่นเองนะครับผม ซึ่งมีตัวอะไรบ้างนะครับมีโทกะครับดีโอครับคาเนกิครับทันจิโร่ครับประมาณนี้เนาะสำหรับตัวที่ตีติดเลือดไหลอย่างนี้นี่จุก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 นี่เห็นไหมและเนซึโกะจะตีทันทีครับ เราอัพครับผมเพิ่ม damage เพิ่มระยะครับเราอัพอีกครับเพิ่ม damage เพิ่มระยะครับแล้วเราอัพอีกครับเพิ่ม damage เพิ่มระยะซึ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะสำหรับเจ้าเนซึโกะแค่เพิ่ม damage แค่นั้นเพิ่ม damage เพิ่มระยะ ซึ่งก็จะ combo อย่างนี้เนาะ ถามว่า combo damage แรงไหมก็ดูเอานะครับผมสำหรับการอัพเต็มนะเวล26นะครับผม damage 500ตี4วินะครับตอนแรกตี3วิด้วย ลดเข้าไป buff nerf nerf เขาบอกว่า nerf เข้าไปนะครับก็ซึ่ง combo กับโทกะค่อนข้างดีนะครับ เมกุมินครับผมเมกุมินนะครับก็เป็นสาวน้อยระเบิดนะครับนี่ก็คือ stat เขานะครับตอนแรก ซึ่งก็ จะเห็นนะว่า ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นตัว5ดาวนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับ700นะครับอัพ1ขั้นนะครับ damage เพิ่มนะครับแล้วก็ระยะนั่นเองนะครับผมนี่ อัพไป1ขั้นก็ max นะครับราคา 3,000 เนาะ พออัพ ครบแล้วนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่า skill Explosion นั่นเองนะครับผม ส่วน skill Explosion เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ากดปุ๊บจะร่ายประมาณ 10 วินาทีนะครับผม และจะมี cooldown ที่ 2 นาทีนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องระยะนะครับผมอันนี้ยังไม่ทราบนะว่าไกลขนาดไหนนะครับ ก็เห็นมาประมาณวงนี้ได้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างใหญ่นะครับนี่ แล้วก็ค่อนข้างแรงนะครับ ก็จะแรงเหมือนรู้สึกจะตาม damage นะครับผมหรือเลเวลเนี่ยแหละครับ ยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ เทคนิคการเล่น เมกุมินเนี่ยครับ ขายครับผมแล้วก็วางอย่างนี้ครับ กด Explosion ครับ ขายครับ เสร็จแล้วพอมันระเบิดปุ๊บร่ายเสร็จก่อน ตูม รอสักหนึ่ง10 วิ10 วิตูมแล้วก็ขายครับ แล้วก็มาอย่างนี้เนาะ ปั๊มอย่างนี้ครับ ระเบิดเรื่อยๆนะ แต่ราคามันก็อาจจะสูงนิดนึงนะครับ มันเป็นเรื่องปกติเนาะแต่เราเล่นโบมายังไงแน่นอนครับ เงินมหาศาลอยู่แล้ว ตัวนี้อยู่ในค่อนข้างโกงนะครับ มีฮอกครับผมชายตาเหี่ยวนั่นเองนะครับ จากเรื่อง One Piece เนาะโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับตีค่อนข้างไกลนะครับผมราคาเปิดตัวค่อนข้างแรงนะครับ และตัวนี้เป็นตัว 5 ดาวนั่นเองนะครับผม ก็ราคานะครับ 3,500 นะซื้อลงไปนะครับผมเสร็จแล้วนะครับอัพขั้นต่อไปเนี่ยก็ราคา 3,500 เช่นเดียวกันนะครับผม บวก damage แล้วก็ระยะเนาะอันนี้คือ damage เวล21นะครับผมอัพไปโป้งนะครับนี่ประมาณนี้ อัพขั้นต่อไปครับ 4,000 นะครับผมบวก damage แล้วก็ระยะเหมือนเดิมนะครับโป้งเข้าไปอีก นะครับผม damage นี่ประมาณนี้ และอัพขั้น ต่อมานะครับผม 5,000 นะแต่อันนี้เขาเรียกว่าลด ระยะเวลาในการฟันด้วยโป้งนะครับและระยะในการฟันเนี่ยเพิ่มเยอะมากๆเลยนะตอนนี้ดูดิ ไกลมากๆและบวก damage ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็สมราคา 5,000 ตอนสุดท้ายเนาะ ตั้งแต่อัพมานี่คือคุ้มสุดคืออันสุดท้าย <laughs> ก็ตัวนี้นะครับก็ฟันเป็นกระบวยเล็กๆนะครับซึ่งก็ ต้องตั้งในpriority ดีๆนะครับเนื่องจากเราต้องกะระยะนะสมมติถ้าเรากะจะฟันเอาแค่ตรงนี้นะครับก็ กดเป็นราดนะครับเพื่อยัดลงไปนะครับแต่ถ้าน้องอยากฟันเป็นเลนตรงน้องก็วางถอยมาหน่อยนะครับเพื่อฟันให้มันแบบ เป็นเลนเดียวกันเนาะโอเคต้องบอกนะครับว่าตัวนี้อาจจะดีในโหมด story เนี่ยไม่น่าจะเล่นได้เลยต้องเล่นโหมด Infinity นะครับเมื่อกี้พี่พูดผิดนะครับก็คือ Infinity Mode เนี่ยเขาน่าจะดีนะครับแต่ Story Mode เนี่ยเขาน่าจะ ไม่ดีนะซึ่งมันค่อนข้างแพงไปนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ตีสถานะเลือดไหลนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ Revive นั่นเองนะครับผม นี่ ก็4ดาวนะครับผมราคา450นะครับนี่ก็คือ stat นะครับเวล10เนาะ ซึ่งก็ค่อนข้างต่ำนะครับระยะก็ นิดนึงนะครับแล้วตีเป็นฮิตเดียวนะครับผม วงก็เล็กนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับถ้าฟันครั้งแรก จุ๊บจุ๊บปาดไปครับอัพ400ครับผมบวก damage ครับผมฟัน จุ๊บจุ๊บเหมือนเดิมเลยอัพ500ครับผมบวก damage ระยะนะครับผม จุ๊บจุ๊บ ตอนนี้ฟันแล้วติดสถานะเลือดไหลนั่นเองนะครับผมทำให้เนซึโกะเราทำงานด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ค่อนข้างดีเนาะ นี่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 เฮ้ยท่าสวยอัพอีกครับผมเพิ่มระยะและเพิ่ม damage นะครับ 1,100 เนาะก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะแล้วก็ 1,800 ครับผม อัพแล้วก็เพิ่ม damage แล้วเพิ่มระยะเหมือนเดิมครับ ท่าก็เหมือนเดิมเลยนะ ซึ่งตัวนี้ก็ถามว่าดีไหมนะครับก็ต้องบอกนะว่าในสายตาพี่นะครับมันไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับถ้าเอา4ดาวเนี่ยเอาเป็นพวกโทกะไม่ดีกว่าหรือหาเป็นเจ้า คาเนกิอะไรอย่างนี้นะครับพี่คิดว่าน่าจะดีนะถ้าเอามา combo กับเจ้าเนซึโกะ แต่ก็อาจจะดีก็ได้นะครับถ้า combo ในระยะไกลเนาะ อาจจะ top form นะอันนี้พี่ก็ ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ สำหรับเรื่องตัวเจ้ารีวายนั่นเองนะครับผม คีระนะครับผมนี่คีระจากในโจโจ้เนาะ ก็ ต้องบอกนะครับว่าตัวนี้ได้ฟรีจากดันเนื้อเรื่องเสริมนะครับผมก็ราคานะครับ500นะครับ damage ประมาณนี้นะเลเวล1นะครับอัพ400ครับบวก damage ครับเพิ่ม skill มานะครับเป็น skill ระเบิดเนาะต้องบอกก่อนนะครับว่า skill ระเบิดเนี่ยจะคูณ damage เราเนี่ยประมาณคูณ4นะครับที่ นั่งนับนะครับผมนั่งนับเองนะก็คือประมาณคูณ4นะอัพเต็มนะครับ ประมาณคูณ4นะครับผมนี่ก็คือระยะของเขานะครับ ก็ทุกครั้งนะครับที่เขาแตะตัวนะครับ เขาจะทำการกด ระเบิดใช่ไหมถ้าเรากด skill ปุ๊บมันจะระเบิดตุ้มทำ damage แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือสมมติเรามี8ตัวนะอันนี้เราพี่จะเทียบให้ดูเลยทีเดียวนะครับ สมมติตัวนี้แตะตัวไปแล้ว1ทีนะครับ ก็คือคีระตัวไหนก็ตามครับที่แตะตัวไปแล้วนะครับแล้วกดระเบิดเนี่ยและคีระตัวไหนกดระเบิดเนี่ยก็จะทำสถานะระเบิดทันทีนั่นเองนะครับผมแต่ระเบิดเนี่ยจะอยู่ได้1ตัวกันหนึ่งครั้งนะครับก็คือแตะปุ๊บกดระเบิดไปปุ้มเราต้องมาแตะเขาอีกทีนึงครับมันถึงจะใช้ได้นะ เดี๋ยวเราดูนะ จึ๊บ กดระเบิดครับตุบเห็นไหม เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าไอตัวข้างหน้าไอตัวข้างหลังเนี่ยยังไม่ได้ตีตัวนู้นนะแต่เราให้ระเบิดครับเห็นไหมระเบิดหายไปเลยครับ นั่นก็คือ กดระเบิดตรงไหนก็ติดครับสำหรับคีระมันก็จะช่วยกันนิดหนึ่งนะครับซึ่งมันก็อาจจะดูเหมือนกากนะครับแต่ค่อนข้างดีนะและเดี๋ยวเราก็จะพูดเรื่อง cooldown skill นิดนึงนะครับก็ประมาณ15วินะครับผมทำ damage คูณ4เนาะของ damage ของเรานะครับก็คือ185คูณ4ไปนะครับ แตะ1ครั้งระเบิดตึ้ม ประมาณนี้ เออร์วินนะครับหรือเอลวินก็ได้หรือ อะไรเออร์วินก็ได้แล้วแต่เราจะเรียกกันสำหรับตัวนี้นะครับก็มาจากเรื่องไททันนะครับเป็นหัวหน้าหน่วยเนาะโอเคเดี๋ยวตัวนี้นะครับต้องอธิบายนิดนึงอาจจะหลายคนอาจจะงงแล้วก็ เข้าใจยากนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นตัว5ดาวนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัว buff damage นั่นเองนะครับผมจะไม่มี damage นะโอเคเดี๋ยวเราจะอธิบายแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะครับผมถ้าไม่เข้าใจก็อ่านข้อความเอาเลยครับก็นะครับน้องน้องจะเห็นเนซึโกะของพี่นะครับก็ damage 450นั่นเองนะครับ skill เขานะกดปุ๊บจะบวก damage ครับจะมีออร่าอย่างนี้เนาะทุกครั้งที่มีออร่าอย่างนี้เนาะครับจะเห็นเนาะว่า damage เนซึโกะขึ้นมาแล้วนะครับกลายเป็น675นะครับไอ้600ถูกแล้วซึ่งค่อนข้างเยอะเนาะแต่มันสามารถทำให้ได้เยอะกว่านี้อีกนะครับได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะบอกนะแต่ก่อนนี้เราขออธิบายเรื่อง skill นี้ก่อนนะครับอยู่ในวงนะครับเขาจะบวก damage นะครับรอบวงเรานะครับก็ cooldown skill คือทุกๆ30วินะครับและระยะเวลา skill ก็อยู่ทุกๆ30วิก็คือหมดปุ๊บกดใหม่ได้เลยทันทีนั่นเองนะครับผมกดใหม่ได้เลยเห็นไหม เดี๋ยวเรามาสอนวิธีทำดัน damage นะครับให้มันสุดนะ จำไว้นะครับว่า เขาเรียกโบรี่ damage 300นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะดันให้ดูนะครับและเนซึโกะเนี่ยจำไว้นะถ้าเรากดไปแล้ว675นะครับเดี๋ยวเราจะกดไล่ไปอย่างนี้นะวางเรียงๆแผ่นๆไว้นะครับวางกดปุ๊บตัวแรกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมเจ้าจะเห็นว่าไอตัวเออร์วินเนี่ยมี damage เพิ่มนะครับพอกดไปอีกปุ๊บเนซึโกะครับ damage ขึ้นครับเห็นไหมกลายเป็น78ครับผมอันนี้เอลวินก็บวก damage เพิ่มเข้าไปอีกนะครับเราก็กดเข้าไปอีกปุ๊บมันเป็นการส่ง damage ไปเรื่อยเห็นไหม damage เราจะไม่เท่าเดิมแล้วส่งไปเรื่อยๆครับปุ๊บส่งไปเรื่อยๆครับ จนมาถึงโบรี่เห็นไหม โบรี่ damage 700เลยนะครับผมถ้าคิดดูเราส่ง8ตัว ส่ง8ตัวครับ damage จะขนาดไหนนะแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ วางแล้วขายไม่ได้นั่นเองนะครับผมนี่เห็นเนาะเป็นการส่ง damage เนาะถ้าเรากดไปครั้งหนึ่งปุ๊บ damage เราเป็น75ใช่ไหม พอกดไปครั้งหนึ่งปุ๊บมันส่งไปเป็น87นะครับก็คืออารมณ์เขาก็คือ damage เขายิ่งเยอะเขาก็ยิ่ง buff เยอะนั่นเองนะครับ damage เนาะมันก็ส่งไปเรื่อยๆนะครับ บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะตอนแรกจะบวกเป็นหน่วยซึ่งมันค่อนข้างโกงกว่านี้นะครับ ความรู้สึกนะแต่พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าระหว่างหน่วยกับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันต่างกันเยอะขนาดไหนนะ นี่ก็ต้องรอดูเอานะกันนะครับก็จะเห็นนะว่า damage ขึ้นเรื่อยๆจริงๆนี่เห็นไหม แล้วเมื่อเทียบกดกับอันเดียวนะอันเดียวเนี่ย7 7 8 7นะดูไว้ พี่ไม่ได้โม่เลยเว้ยการส่ง damage นี่เห็นปะเป็น675นะครับ บอกเลยตัวนี้โคตรโหดนะครับ ประมาณนี้ ทันจิโร่นะครับผมนี่ก็ปึ๊บ ตอนแรกเนี่ยตียังไม่ติด สถานะเลือดไหลนะครับเพราะว่าเรามีเนซึโกะเนาะจะเห็นนะครับว่าไม่ตี เห็นไหมอัพไปปึ๊บก็ยังไม่เลือดไหลนะคืออัพจน max นะครับถึงเขาจะตีเลือดไหล นะครับผมเดี๋ยวดูนะครับ จึกเห็นไหมเนซึโกะทำงานเลยครับ ชึบเห็นไหม combo กันเขาเรียกว่า combo คอมจอยนะครับสำหรับพี่น้องคู่นี้นะครับแล้วก็บวก damage ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผม อีกหนึ่งตัวนะครับที่เราไม่มีโอกาสที่จะได้ลืมมันเลยนั่นก็คือไร นะครับ ไรนะครับไรยางามินะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้เขาถูก buff ขึ้นเนาะจริงๆเราก็อยู่ในช่วง buff มาเนาะนี่ครับ อันนี้นะครับคือ stat ตอนแรกนะระยะประมาณนี้นะครับไลท์ก็ยังขายไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม ทุกที่เรากดปุ๊บ damage ก็จะประมาณ 14,000 อะไรประมาณนี้เนาะแล้วเราอัปเกรดไม่ได้นะครับตอนนี้ใช้เงินอีก 20,000 ครับเพื่ออัปเกรดเขานะครับเดี๋ยวดูนะดูระยะแล้วดู damage นะ ตุบ เกือบทั้ง map เว้ย damage 28,000 เหมือนซื้อไร2ตัว มาอยู่ในตัวเดียวแค่ว่าระยะมันอาจจะสั้นลงกว่าหน่อยนึง แต่ดูดิ มันใส่ได้8ตัวใช่ป่ะเราอัพเนี่ย 40,000 นะดูดิ เกือบทั้ง map วางตรงนี้คือแบบทั้ง map เลยมั้งเนี่ย อัพไป ตุบดูดิ ดูดิ โคตรโกงอะไรยังมินะครับก็ ตัว beta ก็ยังไม่ตก beta นะโอเคประมาณนี้นะครับผม ถ้าดูกันจบแล้วนะครับก็รีวิวทั้งหมด buff ทั้งหมดแล้วนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เรายังไม่การันตีเรื่องตัวละครนะครับว่ามาทั้งหมดแล้ว7ตัวนะครับเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอันนี้พี่หาได้จนถึงประมาณตี 4เนี่ยแหละตี 4ของวันนี้นะครับก็ วันที่17เนาะก็คือพี่หาได้แค่นี้จริงๆนะครับผม7ตัวเท่านั้นนะครับพี่อาจจะ ลงคลิปไม่รู้กี่โมงนะก็รอดูเอาละกันนะครับผมถ้ามันมีมากกว่านี้นะครับอะไรอย่างนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดคลิปนี้บายครับผม
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look.